ผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรการกินนาค สมาชิกของผมมีทั้งหมด สี่คน มีเด็กชายกรการกินนาค เด็กชาย วัฒนเกียรติว่ารอด เด็กชายณดนัยเกตแก้ว เด็กชายปฏิภาณนวลผ่อง อาจารย์ประจำวิชา อาจารย์กมณีเนตร ชูศรี อาจารย์ ผู้สายอาจารย์จิรพรโควงจันทร์ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องไข่ใหม่ไข่เก่า อุปกรณ์มี น้ำ2แก้ว ไข่ใหม่1ฟอง ไข่เก่า1ฟอง เราจะนำไข่ไก่ ไข่เก่า ไข่ใหม่โยนลงไป นำไข่เก่าวางไปในน้ำ เห็นได้ว่าไข่ นี้จมเนื่องจากมันเป็นไข่ใหม่ ไข่นี้ลอย เนื่องจาก เก็บไว้นานแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของก๊าซ ตัวแปรตามไข่จมไข่ลอย ตัวแปรควบคุมน้ำกับแก้ว ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ